โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4กันอีกแล้วนะครับผมโอเค ครับผมมา ก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันอีกนะครับผมก็คือแบบอะไรอะ เราก็แลกไป3 EP แล้วเพราะว่า แลกไป3 EP แล้วยังไม่หาไม่เจอนะเราต้องการหาแบบ 5,000M หรือว่านักเตะบวก8ก็ได้นะครับภารกิจเราถึงจะเสร็จสมบูรณ์ เสร็จเป็นแบบเด็กไทยสมบูรณ์อะ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ นะครับผมโอเค นี่นะผมลงทุนไปเรียบร้อยลงทุนซื้อฮาแลนด์บวก2มา650ล้านนะครับ ยังไม่รับเลยคือเราต้องได้เกิน650ล้านนะ ถึงจะกำไรนะ แต่ถ้าผมอยากได้จริงๆผมอยากได้เป็น ไอ้นี่มากกว่าไง อะไรนะลืม อยากได้บวก8กับ5,000ล้านอ่ะภารกิจถึงจะเสร็จโอเค โอ้โหบวกยากอีก มาครับผมเรทที่ผมดูไว้ฮาแลนด์มัน 1,600มั้งถ้าจะไม่ผิด เรทราวๆ 1,600นี่แหละนะครับ โอเค ไปดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ถ้าขอเป็นเงินก็คุ้มอะขอสัก 2-3,000 M ก็ยังดีนะผมว่า ถ้า 5,000 M นี่คือภารกิจเสร็จสิ้นเป็นหนึ่งขั้น โอเคแค่5บวก4มั้งถ้าจะโอ้โหลดเหลือ 1,500 ละ ลดไปชิบหายเลยเฮีย ผมซื้อไว้เมื่อกี้โอ้โหยัง 1,600 อยู่เลย ซื้อปุ๊บเหลือ 1,500 โอเคไม่เป็นไร มา 1,500 ก็ 1,500 นะครับเรทก็ถือว่ายังสวยอยู่ โอเคผมเห็นมีตัวบวก5กากๆอยู่ด้วยเมื่อกี้ นี่ไงบวก5ตัวละ7ล้าน แลกแม่งไปเลยครับผม โอ้ มา บวก5เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโอ้โหติดบวก5เลย 5,000 ล้านหรือว่าตัวบวก8ก็ได้นะจ๊ะ โอ้โหเงียบเลย2ทีมนี้มีโอกาสลุ้นเป็นเงิน แต่มันจะออกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอ้เบลบวก6โดบวก5เชฟฟิลโอ้โหไม่เงินด้วย เฮียเนี่ยโอ้โหไม่เงินด้วย โอ้เลือกทางไหนก็เจ็บตัวว่ะโอ้ทำไมเลยแลกเปลี่ยนแย่จังวะ ขอคิดพิจารณาแป๊บหนึ่งโอ้โหไปทางไหนดีวะ เจ็บตัวทั้งนั้นเลยว่ะโดขายไม่ออกแน่เลยผมว่า <laughs> โอเคต้องเอาโดว่ะ ดีหรือเปล่าวะต้องโดแหละโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูในตลาดก่อนขายออกลงทุนไป650แค่นี้ก็ขาดทุนแล้ว ถึงจะขายออกก็ขาดทุนนะครับ ขายออกขายไม่ออกโอ้โหขายออกกับอะไรอะ ติดอยู่โอ้โหเป็น โอเคเดี๋ยวไปหามาเพิ่มแป๊บนึงแล้วกัน มาครับผมได้แล้วเมื่อกี้ไปลงทุนมาอีก600ล้านรวมเป็น 1,200 ละ 1,230 นะครับผมตีไว้ 1,300 ตีไว้ 1,300 เลยก็ได้นะ โอ้โหเรทโคตรแย่เลยช่วงนี้แบบเรทแลกเปลี่ยนนะ โอ้โห นี่ลงทุนบวก1ตัวละ600ล้านเลยนะเนี่ย stat 86นะครับผมแต่ว่าซื้อมาแลกเปลี่ยนไง โอ้โหมา นี่ครับแค่บวก3ตัวนี้เป็น ดีกว่าตีง่ายนะครับบวก3โอเคมา เราเอาตัวนี้มาแลกก่อนนะครับโดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ถ้าแบบมันได้ตัวพวกแบบราคาเหลือๆเดี๋ยวเราค่อยไปเอาโดไปเสริมไงเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว โอ้โหมา ขาดแบบสมมุติมา700-800 ล้านอะไรแบบนี้ค่อยเอาโดไปบวกให้มันถึง 1,500 มาครับผมลูก้าดีน จะช่วยได้หรือเปล่า ครับผมโอเคมีโอกาสออกเป็นเงิน2อันนะครับผมอันนี้ แต่มันจะออกอีกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมปีฮอตเฮ้ยตัวนี้อาจจะโอ้โห ไม่แน่ใจว่า105 พันล้านนะ ลากาอันนี้ก็ได้อยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไม่เงินสักอันเลยวะ ลากาหรือเอาลาอูดีวะ ลากานี่ขายไม่ออกชัวร์แต่ลาอูมีลุ้นว่ะ ถ้าเอาลากานี่มันไปนี่ได้นะ อะไรอ่ะมันไปเพิ่มแบบราคาของโดได้ไง แต่ลาอู105 พันล้านออกเหรอวะ ผมว่าไม่ออกว่ะ เอาลาอูมันก็ได้วะ ว่าจะเอาอาเซนลากามาช่วยเสริมแบบ ดวงอาร์เซนอลไง เดี๋ยวลองลาอูดิ ไม่ขายออกปะเนี่ย ถ้าขายออกก็ดีว่ะ ต้องขายหรือเปล่า มันจะขายออกหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมขายไปก่อนแล้วกัน โดเหลือเศษอยู่นะครับ ก็ต้องลงทุนมาอีกแล้วกัน แป๊บหนึ่ง มาเจอแล้วครับผม ลงทุนโบนุชชี่ไปอีก100 ล้านโอ้โหลงทุนเยอะจัด แลกเปลี่ยนรอบนี้แม่ง เงินไม่ออกเลยว่ะ แต่ตัวนั้นถ้าขายออกก็ดีนะ ไอตัวที่ผมเอาไปขายไอ ลาอูอ่ะ ขายออกก็ดีนะครับผมแต่ถ้าขายไม่ออกนี่ก็คือแบบ ก็มาแลกต่อได้นะ แต่เรทมันก็ 1,000 M อ่ะอันนี้เรามีโดอยู่ไงโหอะไรจะหมดวะ พอปะเนี่ยโอเคอันพวกนี้ผมว่าจะเก็บไว้ตีบวกเล่นๆด้วยไงพวก stat 100น่ะ โอเคตีถ้าตีรอบเดียวติดก็ดีอ่ะ ตีรอบเดียวไม่ติดนี่แม่งใช้อะไรเยอะอีก โอเคครับผมมา ตัวนี้บวก5มันพันล้านนะ900กว่าล้านอ่ะ เราไปผสมลงกับโดโอ้โหเดี๋ยวไปเจอกันตอนติดดีกว่า โอเคมาครับผมก็980 ล้านนะครับ ก็ไปรวมกับโรนัลโดอีกนะก็ประมาณ1,500ได้มั้งผมว่าไม่เกินหรอ1,600เลยว่ะ1,700เลยโอเค rate สวยๆแบบนี้นะครับผมมาดู เงินออกมาเริ่มบ้างหรือเปล่าโอ้โหลงทุนไปเยอะนะเนี่ยเกือบ1,500พันตีไว้1,500เลยก็ได้นะเพราะว่ารวมค่าไหลด้วย MC นี่ตัวขายออกชัวร์ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวที่แบบขายไม่ออกก่อน พวกนี้โอ้โหอีปลาเอามาแลกต่อได้ซานเชสด้วย ตัวนี้ขอเป็นอะไรก็ได้อะตัวแพงๆอะ โอ้โห700 ล้าน มันไม่คุ้มมาดิเพื่อน ว่าไงดีวะ แต่ถ้าเอาพวกนี้นี่เจ๊งชัวร์ 700 ล้านถ้าเราไม่เอาครั้งนี้มันจะได้อีกเปล่าวะ ซานเชส หวั่นใจ แป๊บหนึ่งคิดแป๊บ มาเอาซานเชสดีกว่า แลกต่อดีกว่า700 ล้านไม่สุดว่ะ มันยังขาดทุนอยู่อ่ะ700 ล้านนะครับผมแต่ซานเชสมึงบวก3มึงจะเท่าไหร่วะ ต้องมาดูไอ้เหี้ยถ้าเกิน 2,000 ล้านนี่ก็ เฮ้ยได้อยู่หรือวะ ไม่ค่อยจะได้นะโอ้โหราคามัน แค่ 1,400 เองเมื่อกี้ 1,700 ยังเลทเหี้ยเลยอ่ะ 1,400 คงไม่ต้องถามโอเคครับผม คิดผิดว่ะ เอาฟาเบกัสก็จบแต่ฟาเบกัสมันไม่สุดอ่ะ โอเคหาอะไรแป๊บ มาครับผมต้องคุ้มสักทีแล้วว่า ไอ้ห่าเอ้ยเจ๊งยับยับเลยว่ะแลกเปลี่ยน เฮ้ยนี่ rate 1,500มาครับผม rate 1,700เมื่อกี้ยังตัวยังออกมาไม่ค่อยดีเลย rate 1,500รอดหรือเปล่าโอ้โห ไม่รอดว่ะ นอกจากตัว MOG จะเป็นตัวขายได้อะหรือว่าพวกนี้จะเป็นตัวแลกซ้ำอีกที ตัวนี้มาแลกซ้ำได้ครับผม อาบูบาก้าเฮ้ยตัวนี้ขายออกอยู่โคมอง106นะครับผม500 ล้านเอง MOG โอ้โห แม่ง โอเคผมว่า ถ้าเอาโคมองมาขายนี่ไม่คุ้มนะถ้าเอาโคมองเรามาเอาฟาบิกาตาที่แล้วดีกว่า โอเคมาเอาเฮียลูนินมาแลกต่อนะครับผมตีบวก5แลกต่อ โอเคไป มาครับผม rate 1,500อีกแล้วรอบสุดท้ายแล้วด้วย ขอดีๆดีกว่า ไอ้เชี่ยแม่ง ออกแต่ของแบบไม่คุ้มค่าเลยวะ rate 1,500มา rate นี่เราแลกไม่เคยต่ำกว่า 1,500เลยนะ ดวงซวยหรือว่าอะไรวะ เนี่ยโอ้โห เจ็บตัวแน่นอนครับผมมาแบบนี้ นอกจากจะมีตัว โอ้โห ตัวอะไรอ่ะเจ็บตัวทั้งนั้นน่ะดูดิ เจ็บตัวอีกแล้วอ่ะโอ้โหแต่ตัวไปเอาไปแลกต่อได้นะ เนี่ยพวกเคียพวกเนี้ยพาไปแลกต่อได้อยู่ โอเค ต้องเอาเจมมาวะ แต่ผมแบบแลกครบแล้วไง ต้องเป็นรอบหน้าโอเค ประมาณนี้ละกันถือว่าเจ๊งไปรอบนี้ลงทุนไป 1,600 ล้านนะครับผมก็ ลาอูไม่รู้จะขายออกหรือเปล่าถ้าลาอูขายออกก็ เจ็บไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าลาอูขายไม่ออกนี่เจ็บเยอะ โอเคเจอกันคลิปหน้าดีกว่า ยังหาไม่เจอไว้มันจะเจอพี่ไหนวะ 5,000 ล้านกับตัวบวก8นะครับผม รู้ว่ามันไม่ง่ายแต่แบบ ถ้าเราแลกเรื่อยๆเฮียแม่งก็ต้องมาสักครั้งแหละ โอเคครับผม ไปละ